สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุขุมทุกคนนะคะ พี่น้อง พามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวจ้า และช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าวใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ ทุ่งสีทองอร่ามเลยค่ะ อีกบ่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เกี่ยวหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็โล่งค่ะ อยู่กับบ้านเนาะค่ะ บรรยากาศ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ บ้านพี่น้องเกี่ยวแล้วยังเนาะ นากำลังเกี่ยว เกี่ยวหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ มันล่มก็ล่ม บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง ข้าวมะลิค่ะพี่น้อง ข้าวมะลิ เสียงปลาสวดกุบกับกุบกับ
เกี่ยวไว้แม่นะ มาเอาไปอีก
โอ้ อ่อนต้นเอ็นเตียงงามค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ลมเนาะค่ะเนาะ โอ้ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่โดดตุ้งโดดดง <coughs> เสียงปลาค่อใหญ่โดดดงโดดดง หลายอยู่ปีนี้น้ำมันมาหัวปี โอ้ พี่น้อง เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เขา ข้าวมะลิเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวออกจากขอบกำแพงค่ะ <laughs> หอบเฟียงให้งัว ช่วงนี้ก็สิยากนำเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามเพื่อนๆเลย ยากหลายค่ะ แล้วข้าวแล้วน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ งามหลายค่ะพี่น้อง เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ ข้าวพอปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ต้นยูคาเนาะค่ะเนาะ ปลูกต้นยูคาเสริมค่ะพี่น้อง บ่มีป่าเนาะค่ะเนาะ ทุ่งกุลาฮ้องไห้ค่ะพี่น้อง แล้วพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงค่ะ เกี่ยวข้าวบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วค่ะเนาะ เป็นวัดเนาะค่ะเนาะ ยายเจนเราเกี่ยวข้าว
ปานก็ไปขายดอกครับปาน
<laughs>
ไปขายดอกเบี้ยเจ้า
ค่ะ นาติดบ้านเนาะค่ะพี่น้อง
ไปนี่ก็ร้อนก็ร้อนตามแม่มันก็
<laughs> แดดดีดีค่ะพี่น้อง ท้องฟ้าปลอดโปร่ง บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ป้าดาพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า หน้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวไฮ่หน้านาเนาะค่ะเนาะ ย่างสิคือตาเห็นนี่แหละค่ะพี่น้อง ป้าดาบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วไฮ่แล้วนาก็ค่อยๆ ทยอยไปหาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า